วันครับพี่วันครับ
ว่าไงจ๊ะ
ข้อพวกเนี้ยครับครูโรงเรียนตอมอะครับเขาชอบสอนว่า A E I O U อ่ะให้ใส่คำว่า an ครับผม
อ่ะ เรามาดูว่าจริงหรือเปล่า ฉะนั้นข้อที่หนึ่ง Apple นะคะ ตัว A ตอบอะไร
An ครับ
ตอบ an ข้อที่สอง ear ตัว E ตอบอะไร
An เหมือนกันครับ
ตอบ an ใช่ไหมข้อที่สามไม่ได้เป็น A I O U ต้องตอบ an ปะ
ต้องตอบ a ครับ
ต้องตอบ a ข้อต่อไปเป็น H ตอบอะไร
ก็ a เหมือนกันครับ
ตอบ a อันนี้เป็น A I O U ไหม
ไม่ครับ
ก็ตอบอะไร
ตอบ a ครับผม
พี่บอกเลยถ้าน้องยังจำแบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะมันจะกลายเป็นว่าถูกถูกผิดผิดผิด
ยังไงครับ อ้าวพี่วันทำไมมันผิดล่ะครับ
เพราะว่า an ไม่ได้ใช้กับ A I O U ค่ะ แต่ an ใช้กับเสียงออ่าง มาแก้กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง apple ออ่างหรือไม่ออ่าง
ออ่างครับ
ต้องตอบ an ข้อที่สองอ่านว่า ear ออ่างหรือไม่ออ่าง
ออ่างครับ
ต้องตอบ an ข้อที่สามอ่านว่า hour แปลว่าชั่วโมง ออ่างหรือไม่ออ่าง
ก็ออ่างครับ
ก็ต้องตอบ an จะอ่านได้ยังไง ข้อต่อไปค่ะอ่านว่า heir แปลว่าทายาทออ่างหรือไม่ออ่าง
ก็ออ่างครับ
ต้องตอบอะไร
an ครับ
ต้องตอบ an และคำสุดท้ายอ่านว่าอะไรพูด
S M S ครับ
ออกเสียงว่า S M S ออ่างหรือไม่ออ่าง
ก็ออ่างอยู่ดีครับ
ต้องตอบอะไร
ก็ต้องตอบ an ครับผม
ต้องตอบ an ค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกจำนะคะ an ใช้กับ A O U ต้องจำว่า an ใช้กับเสียงอ่างเต้าอันค่ะ